ครับก็เทปนี้ผมอยากจะมาแบ่งปันพระคัมภีร์อันหนึ่งนะครับที่ ผมคิดว่าคริสเตียนส่วนใหญ่อ่านแล้วจะรู้สึก ค่อนข้างลบแล้วก็รู้สึก อ่านแล้วด้วยความไม่สบายใจ นะครับพระคัมภีร์อันนี้จะอยู่ในพระธรรมยอห์นตอนที่พระเยซูคริสต์เจ้ากำลังจะไปที่ไม้กางเขนแล้วก็ตรัสกับ ลูกศิษย์ของพระองค์นะครับแล้วก็มันเป็นคำพูดที่ดูเผินๆฟังดูแล้ว มันช่างหดหู่แล้วก็ดู ไร้ซึ่งความหวังอย่างแท้จริงแต่จริงๆแล้วคำพูดที่พระเยซูคริสต์พูดกับสาวกของพระองค์หรือว่าลูกศิษย์ของพระองค์เนี่ยความหมายจริงๆมันเป็นความหมายแง่บวกมากนะครับแต่ว่าคริสเตียนจำนวนมากเนี่ยอ่านในลักษณะของความหมายแง่ลบทีนี้เทปนี้เนี่ยผมคิดว่าอาจารย์ดร.โจเซฟเมอร์ฟี่เนี่ยท่านได้รับปรีชาญาณมากเลยแล้วผมรู้สึกว่าการตีความไบเบิลอันเนี้ย มันใช่แล้วมันเจ๋งอะคือหมายความว่าอะไรก็ตามที่เวลาคน interpret หรือว่าตีความไบเบิลแล้วมันเหมือนกับ resonate หรือว่ากำทอนหรือว่า match หรือว่า มันกระแทกใจข้างในอ่ะคือวิญญาณข้างในภายในเราจะรู้ว่าเนี่ยมันคือการตีความที่ใช่และถูกนะครับผมคิดว่า ดร.โจเซฟ เมอร์ฟี่เนี่ยท่านเก่งมากนะครับในการเขียนหนังสือแล้วก็เล่มนี้มันมาจากหนังสือชื่อ Within You is the Power ซึ่งทั้งเล่มนี้ มันเป็นงานเขียนของดร.โจเซฟ เมอร์ฟี่ช่วงปลายๆ ชีวิตของท่านแล้วนะครับซึ่งมันเป็นงานเขียนที่ค่อนข้างมีความลึกซึ้งมากเพราะว่าทั้งเล่มเนี่ย จะเน้นเรื่องพระคริสต์อยู่ในเราพระเจ้าอยู่ในเรา เรากับพระเจ้าเป็นหนึ่งเดียวกันเนี่ยซึ่งความรู้หรือความเข้าใจตรงนี้มันไม่ถูก reminder หรือว่าถูกย้ำเตือนกับชีวิตคริสเตียนสักเท่าไหร่นะครับ คือเราเป็นคริสเตียนมาหลายปีเนี่ยเราก็จะรู้พื้นฐานว่า พระวิญญาณสุดอยู่ในเรานะแต่ว่า ถึงเวลาจริงในการดำเนินชีวิตคริสเตียนส่วนใหญ่เนี่ยเราจะมักไม่ค่อยตระหนักหรือว่า ย้ำเตือนกับจิตของเราว่าพระเจ้าอยู่กับเรานะฮะเพราะว่าเรามักจะมองไปที่การกระทำไม่ได้มองไปที่ สิ่งที่พระเจ้าประกาศให้กับเราหมดแล้วบนพระคัมภีร์ในพันธสัญญาใหม่ของอาจารย์เปาโลนะครับนั่นคืออัตลักษณ์ที่แท้จริงของคริสเตียนในพระเยซูคริสต์นะครับซึ่งคือสิ่งที่พระเจ้าทำจบแล้วนะครับ เรามักจะมองที่ ตัวตนของเราที่เป็นตัวจริงที่เป็นเนื้อหนัง แล้วก็เป็นตัวจริงที่ไม่สมบูรณ์แบบเป็นตัวจริงที่การประพฤติยังไม่ครบบริบูรณ์เนี่ยคือมนุษย์มักจะมองที่ตรงจุดนั้นแต่ดันไม่ยอมรับหรือเชื่อในสิ่งที่พระคริสต์หรือองค์พระผู้เป็นเจ้าพระบิดาประกาศอัตลักษณ์ของเราไว้ ในจดหมายฝากซึ่งเป็นพันธสัญญาใหม่แล้วมนุษย์มักจะ มีแนวโน้มที่จะไปเชื่อพันธสัญญาเก่า ซึ่งเป็นพันธสัญญาที่ขึ้นกับการประพฤติและการกระทำนะครับ เพราะว่าเป็นสิ่งที่ตามองเห็นหูได้ยิน คือการกระทำมันชัดนะครับ แต่ว่าเรื่องความเชื่อนั่นเป็นเรื่องของระบบความคิด เป็นเรื่องของระบบ mindset นะครับ หนังสือเล่มนี้จะเป็นหนังสือที่ปลดปล่อย ไม่ใช่ที่การกระทำแต่เป็นที่ mindset รากความคิดนะครับ เพราะว่าในพระคัมภีร์เนี่ยบอกเราว่ามนุษย์เนี่ย ไม่เคยแยกขาดจากพระเจ้าเลย มนุษย์ในฝ่าย spirit เนี่ยไม่เคย separate จากพระเจ้านะครับ แต่ว่าน่าจะในเอเฟซัสมั้งบอกว่า มนุษย์เนี่ยภาษาไทยมันจะแปลไม่ชัด แต่ภาษาอังกฤษจะชัด ภาษาไทยแปลว่ามนุษย์เป็นศัตรูต่อพระเจ้าทางความคิด แต่ภาษาอังกฤษเรียก alienate God in mind in mind ก็คือความคิด หรือ mindset นั่นเองนะครับ พระเยซูคริสต์เสด็จมาเพื่อเปิดเผยพระบิดา แล้วก็ นำความคิดที่ถูกต้องเกี่ยวกับพระเจ้าผู้เป็นพ่อพระบิดาสำแดงออกมาให้เราเห็น พระเยซูจึงบอกว่าใครเห็นพระเยซูก็เห็นพระบิดานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เทปนี้ก็จะอ่านตรงจุดนี้ก่อนแต่ตรงนี้มันจะเป็นก่อนหน้าเข้าที่พระคัมภีร์อันนี้ แต่ว่าผมจะ จริงๆจะเน้นเรื่องพระคัมภีร์ที่บอกว่าในโลกนี้ท่านจะเจอความทุกข์ยากแต่อย่าท้อแท้เพราะเราชนะโลกแล้ว ซึ่งอยู่ในพระธรรมยอห์นบทที่16ข้อที่33นะครับ แต่ว่าจริงๆเนื้อหาตรงนี้มันจะต่อเนื่องกัน เพราะฉะนั้นผมจะไล่อ่านให้ฟังก่อนนะครับ คือสิ่งที่คริสเตียนส่วนใหญ่พลาด เพราะไม่เข้าใจพันธสัญญาใหม่อย่างลึกซึ้ง เวลาได้ยินคำว่าแผ่นดินของพระเจ้าเนี่ยเขามักจะคิดว่าแผ่นดินของพระเจ้ามาด้วยหมายสำคัญและการอัศจรรย์ แล้วก็แผ่นดินของพระเจ้าเป็นเรื่องของอนาคต แผ่นดินของพระเจ้าเป็นเรื่องของหลังความตาย ซึ่งเป็นความคิดที่ ยังไม่ชัดเจนหรือว่ายังไม่เข้าใจพันธสัญญาใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเข้าใจผิดเนี่ยเราจะไม่ได้รับคุณประโยชน์หรือว่าสิทธิประโยชน์ที่พระบิดาทรงจัดเตรียมไว้ให้เราแล้วในพระเยซูคริสต์ผ่านทางฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ สิ่งนี้ก็คือแผ่นดินพระเจ้าอยู่ในเราแล้วนะครับ ก็คือมันเป็นเรื่องที่เชื่อมกันเดี๋ยวผมจะ เอามาอ่านและแปลนะครับ ซึ่งมันเป็นบท ที่ค่อนข้างโอเคมากเลย อยากให้เพื่อนๆเข้าใจนะครับ The kingdom is within you แผ่นดินพระเจ้าอยู่ในท่านแล้ว นั่นคือแผ่นดินของสติปัญญา แผ่นดินของ intelligence ก็แปลว่าปัญญาญาณภายในครับ แผ่นดินของปัญญาญาณภายใน แผ่นดินของปัญญาสติปัญญา แผ่นดินของฤทธานุภาพซึ่งอยู่ในคุณแล้ว ในความหมายหนึ่ง หรือคำคำนี้เนี่ยอีกความหมายหนึ่งก็หมายถึงว่าความหมายของคำว่าแผ่นดินพระเจ้าอยู่ในคุณเนี่ยอีกความหมายหนึ่งก็แปลว่า พระเจ้าทรงอยู่ข้างในคุณ God indwells you และทั้งสติปัญญาทั้งการทรงนำทั้งฤทธานุภาพและทั้งพละกำลังที่คุณต้องการเนี่ย ได้ถูกจัดเตรียมไว้แล้วอย่างมั่นคงต่อคุณนะครับ Your kingdom ก็คือแผ่นดินของพระเจ้าที่อยู่ในคุณเนี่ยก็คือ แผ่นดินของพระเจ้าที่อยู่ในคุณน่ะ มันจะทำงานได้ก็ขึ้นอยู่กับ attitude of mind คือทัศนคติของความคิด หรือแผ่นดินของพระเจ้าเนี่ยจะถูกปลดปล่อยได้ ขึ้นกับ attitude of mind คือทัศนคติของความคิด วิธีการคิดแล้วก็ อารมณ์ที่ ascend เมื่อคุณรู้ว่าคุณสามารถที่จะมีความสำเร็จ แล้วก็สามารถที่จะเผชิญหน้าการท้าทาย ผ่านฤทธานุภาพของพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ที่สถงสถิตอยู่ภายในคุณ จงทำสิ่งนี้ให้เป็นนิสัยระหว่างในแต่ละวัน จงทำสิ่งนี้เป็นนิสัยในชีวิตประจำวัน นั่นคือการยืนยันอย่างสม่ำเสมอว่า สันติสุขแห่งพระเจ้านั้นเติมเต็มจิตวิญญาณของข้าพเจ้า ความรักของพระเจ้าปกครองกิจกรรมทั้งหมดของฉัน สิทธิอำนาจเบื้องขวาหัตถ์ของพระเจ้าทำงานในฉัน การทรงนำของพระเจ้าเป็นของฉันเสมอ ก็คือใช้ลักษณะนี้เป็นคำอธิษฐานยืนยัน พูดบ่อยๆ เดินออกกำลังกายก็พูด นึกได้ก็พูด กินทำกิจกรรมทำงาน สั้นๆก็พึมพำออกมานะครับ นี่คือการภาวนาถ้อยคำของพระเจ้านะครับ ก็เดี๋ยวอ่านซ้ำอีกทีนะครับ สันติสุขของพระเจ้าเติมเต็มจิตของฉัน ความรักของพระเจ้าปกครองกิจกรรมทั้งหมดที่ฉันกระทำสิทธิอำนาจสูงสุดเบื้องขวาหัตถ์ของพระเจ้าเป็นของฉันแล้ว การทรงนำของพระเจ้าเป็นของฉันขอบคุณพระเจ้า จงกระทำสิ่งนี้ให้เป็นนิสัย โดยการอธิษฐาน เหนือขึ้นไป แล้วคุณจะพบสันติสุขและการพักสงบที่ จะ generate ก็คือผลิตสิ่งนี้ออกมาในส่วนลึกของตัวตนของคุณ สภาวะสถานการณ์ผู้คนภูเขาทะเลหรือ ทะเลสาบหรือทะเล will not by themselves give you peace of mind ก็คือว่าสิ่งภายนอกอ่ะไม่ว่าจะเป็นสภาวะสถานการณ์ผู้คนภูเขาทะเลสาบทะเล สิ่งเหล่านี้ไม่สามารถให้ความสงบทางจิตใจหรือสันติสุขกับจิตใจของคุณได้ สิ่งนี้ต้องเกิดขึ้นจากภายในคุณนะครับ The world is in constant turmoil หมายความว่าโลกใบนี้ มันมีแต่ความ ลำบากหรือคือหมายถึงว่าโลกภายนอกเนี่ยมันไม่ได้สมบูรณ์แบบนะครับ แล้วก็ this is why you go within and find and claim the peace that pass understanding เพราะฉะนั้นแล้วมันเป็นเรื่องที่ว่าทำไมคุณจะต้อง สงบใจและเข้าไปข้างในจิตของคุณนะครับ แล้วค้นพบแล้วก็ ประกาศยืนยันหรือว่าเคลมสันติสุข ซึ่งจะผ่าน เคลมสันติสุขนี้ผ่านความเข้าใจ understanding ก็คือความเข้าใจว่าพระผู้เป็นเจ้าอยู่ในคุณนะครับ จงจูนหรือว่าปรับคลื่นสัญญาณเนี่ยเข้ากับ พระวิญญาณอันเป็นนิรันดร์ซึ่ง with lie straight in smiling response ซึ่ง พระวิญญาณจงจูนความคิดเหล่านี้เนี่ยให้เข้ากับพระวิญญาณบริสุทธิ์ ผู้เป็นนิรันดร์นะครับ ซึ่งพระองค์เนี่ยทรงจัดเตรียมสิ่งนี้ให้เกิดขึ้นผ่านการตอบสนองที่เต็มไปด้วยความชื่นชมดีหรือรอยยิ้มนะครับ แล้วความมหัศจรรย์เนี่ยก็จะบังเกิดขึ้นเมื่อคุณอธิษฐานในท่าทีลักษณะนี้นะครับ โอเค ต่อมานะครับ อันนี้คือหัวข้อที่จะต้องการสื่อนะครับ overcoming the world เอาชนะโลกใบนี้นะครับ ก็คือชนะโลกนะครับ พระเยซูคริสต์เจ้าทรงชนะบาปและความตายไปแล้ว เพราะฉะนั้นพระเยซูคริสต์ผู้เป็นพระเจ้าที่มาสถิตภายในจึงให้เราทั้งหลายเป็นผู้มีชัยชนะร่วมกับพระองค์นะครับ พระคัมภีร์ไบเบิลบอกว่าในโลกนี้ท่านจะเจอความทุกข์ยากลำบาก แต่จงชื่นชมยินดี เพราะเราชนะโลกแล้ว ยอห์นบทที่ 16 ข้อที่ 33 ทีนี้ในบริบทนี้เนี่ยอาจารย์โจเซฟ ดรโจเซฟ เมอร์ฟี่เนี่ยท่านอธิบายว่าไอ้โลกใบนี้เนี่ยมันไม่ได้หมายถึง วัตถุสิ่งของที่มองเห็นได้ เช่นหินหรือว่าเช่น stick ก็คือไม้หรือว่าหินต้นไม้หรือทะเลสาบ The world ความหมายของคำว่าโลกที่พระเยซูคริสต์เนี่ยกำลังเอ่ยถึงเนี่ย ก็คือ the mass mind with its confusion hate jealousy conflicts dream โอเค The world ความหมายของคำว่าโลกเนี่ยที่พระเยซูคริสต์เจ้ากำลังพูดในความหมายนี้เนี่ยมันหมายถึงความคิดแบบมวลรวม ซึ่ง มันคือความสับสน ความเกลียดชัง ความอิจฉาริษยา ความขัดแย้ง ความฝันที่ไม่เป็นจริง ความทะเยอทะยาน สิ่งดีและสิ่งร้าย สงครามและความขัดแย้ง ในอีกมุมมองหนึ่งของคำนี้ก็คือว่ามันคือการคิด การกระทำและการตอบสนองของคนจำนวน 4,000 ล้านคนในโลกใบนี้ ซึ่ง โดยระบบความคิดของคนส่วนใหญ่บนโลกใบนี้มักจะหนักไปทางคิดลบมากกว่าคิดบวกนะครับ นี่คือคำว่าโลกที่พระเยซูคริสต์เจ้ากำลังสื่อสารนะครับ ทีนี้ก็เลยบอกว่า พวกเราทั้งหลายเนี่ยมักจะดื่มด่ำกับความคิดแบบ mass mind คือความคิดของ ระบบของความคิดแบบคนในโลกคือระบบความคิดแบบค่าเฉลี่ยนั่นคือคิดในสิ่งที่มันติดลบและก็สิ่งที่มัน เป็นไปไม่ได้หรืออะไรทำนองนั้นนะครับ นั่นคือกฎแห่งค่าเฉลี่ย There is no use in getting excited agitated โอเค ไม่มีประโยชน์ที่จะเข้าสู่ความตื่นเต้นหรือการถูกปั่นหัวหรือการถูกรบกวนเกี่ยวกับ การ conflict ในโลกใบนี้ก็คือการขัดแย้งโลกใบนี้ ไปไกลกว่านั้นคุณไม่สามารถหนีออกจากโลกได้โอเคก็หมายความว่า จริงๆแล้วเนี่ยที่พระเยซูคริสต์บอกเนี่ยมันไม่หมายถึงว่าเมื่อคุณมาเป็นคริสเตียนแล้วคุณจะเจอ เจอทุกข์เจอยากลำบาก เพราะฉะนั้นถ้าพระเยซูบอกอย่างนั้นไม่มีใครมาเป็นคริสเตียนแน่นอนนะครับ แต่ความหมายของพระเยซูกำลังตรัสว่า ถึงคุณไม่เป็นคริสเตียนหรือเป็นคริสเตียนก็ตามในโลกใบนี้มันเจอความคิดติดลบหรือความคิดที่มัน สับสนวุ่นวายอยู่แล้ว นั่นคือสิ่งที่เกิดจากภายนอก สิ่งนี้เนี่ยมันทำให้ถ้าเราซึมซับมาเรื่อยๆเนี่ยเราจะ ตกลึกลงไปในใจอ่ะแล้วมันจะผลิต ประสบการณ์ชีวิตที่ซวยหรือว่าติดลบเข้ามาในชีวิตของเรานะครับ สิ่งนี้เนี่ยพระเยซูยังบอกว่าเราไม่สามารถหนีออกไปจากโลกได้เราต้องอยู่ในโลกแต่พระเจ้าผู้อยู่ในเราเนี่ยก็คือพระเยซูคริสต์ ผ่านทางพระวิญญาณสุดเนี่ยจะสามารถทำให้เรามีความคิดขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่จะชนะ โลกได้เมื่อความคิดเปลี่ยนเนี่ยมันจะเกิดการสั่นสะเทือนในระดับวิญญาณ แล้วกายภาพภายนอกก็จะถูกเปลี่ยนอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ที่เขากำลังสื่อสาร You can rise above it by thinking ก็คือหมายความว่าคุณสามารถมีชัยชนะเหนือปัญหาในโลกได้โดยการที่คุณเรียนรู้ที่จะคิดในทางเชิงจิตวิญญาณ อย่างสร้างสรรค์แล้วก็เต็มไปด้วยความกลมกลืนของชีวิต จงรับทัศนคติแห่งชัยชนะและชัยชนะอันล้นเหลือ และจง เคลมหรือว่าประกาศหรือว่า กล่าวอ้างออกมาเป็นเสียงด้วยความกล้าหาญว่า พระเจ้าที่อยู่ในชีวิตส่วนลึกที่สุดของฉันกำลังทรงนำฉัน พระองค์กำลังทำให้ฉันเจริญรุ่งเรือง และพระองค์ทรงโปรดให้พละกำลังของพระองค์กับฉัน ให้ฤทธานุภาพที่จะมีชัยชนะเหนือปัญหา และสิ่งเลวร้ายทั้งปวง นี่คือชัยชนะที่พระเยซูคริสต์ทรงบอกเรานะครับ ก็คือความเชื่อนี้เราต้องเชื่อว่าพระเยซูอยู่ในเรา หรือพระเจ้าเป็นหนึ่งเดียวกับเรา หรือพระเจ้าเป็นชีวิตของเรา ความเชื่อนี้มันถึงจะทำงานได้ เพราะฉะนั้นความเชื่อเรื่องพระเจ้าอยู่ในเรา หรือพระคริสต์อยู่ในเรา จึงเป็นเรื่องสำคัญและจึงเป็นเรื่องที่เป็นรากฐานของ ชีวิตคริสเตียนปกติที่จะเกิดผลแห่งการอัศจรรย์ในชีวิตได้นะครับ สิ่งนี้สำคัญมากนะครับ ต่อมานะครับก็คือว่าจงเรียนรู้ที่จะปลดปล่อยหรือว่าปล่อยขึ้นกระแสแห่งความรัก ความปรารถนาต่อมนุษย์ทุกคน จงเคลม ให้คุณอยู่ในความสมดุล ความทรงตัวและ equilibrium ก็คือความสมดุลแบบดีๆนะครับ ขณะที่คุณกล่าวอ้างพูดออกมาเคลมความสัจธรรมความจริงแห่งนี้ เป็นสัจธรรมขององค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างสม่ำเสมอและอย่างประจำ คุณจะ move through the maelstrom เมื่อคุณกล่าวอ้างหรือว่ายืนยันพระคำหรือว่ายืนยันสัจธรรมความจริงของพระเจ้าว่าพระเจ้าทรงชนะโลกแล้ว หรือพระเจ้าที่อยู่ในคุณ สามารถมีชัยชนะเหนือสิ่งเหล่านี้ได้แล้ว คุณก็จะสามารถ ก้าวข้ามผ่าน ห้วงมหาภัย ของการระบบความคิดของโลกนี้เข้าสู่ประสบการณ์แห่งความพึงพอใจ ความพอเพียงแล้วก็การสำเร็จได้นะครับก็นี่ก็คือเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ทีนี้ ต่อมานะครับก็คืออันนี้มันเป็นบทที่ต่อกันนะครับเขาก็เหมือนมี case study ให้เราศึกษานะครับ เธอบอกว่าเธอไม่สามารถยืนต่อต้านสิ่งนี้ได้ พยาบาลที่อายุน้อยคนหนึ่งเนี่ยมาพูดกับผมหลังจาก การเทศนาที่ลง การแบ่งปันหรือว่าการเทศนาที่โรงภาพยนตร์ Saddleback ใน Laguna Hill ว่า เธอได้รับ first appointment in medical clinic but there were constant complaint โอเค เธอเหมือนกับน่าจะรับการนัดหมาย อาจจะเป็นแบบเหมือนกับ สัมภาษณ์งานหรืออะไรประมาณนี้มั้งที่คลินิกแห่งหนึ่งนะครับ แล้วก็มันมี ความน่ารำคาญหรือความขัดใจและความขัดแย้งอยู่ แล้วเธอก็รู้สึก กลัวนะครับ แล้วก็เธอบอกว่าสถานการณ์นี้ดูเหมือนมันเป็นไปไม่ได้ที่ฉันจะได้งานนะครับ I can't stand it ผมแนะนำเธอว่า มัน it would do her no good to run away ผมแนะนำเธอว่าเธอไม่ควรวิ่งหนีสถานการณ์นี้ออกไป that she was there to meet the challenge and difficulties and overcome them โอเค ไม่ได้แปลว่าสมัครงานมั้งเออผมอ่านแล้วเข้าใจผิด หมายความว่า ผู้หญิงคนนี้ที่เป็นนางพยาบาลเนี่ยทำงานในคลินิกแห่งหนึ่งแล้วก็เขาก็เจอสภาวะ ในที่ทำงานที่มันวุ่นวายสับสน คือมันไม่โอเคอ่ะมันแบบเจออุปสรรค เจอปัญหาในที่ทำงานแล้วเธอก็รู้สึกท้อใจแล้วก็รู้สึกว่าอยากลาออก แต่ว่าดรโจเซฟเมอร์ฟี่บอกกับเธอว่าเธอไม่ควรที่จะวิ่งหนีปัญหาหรือว่าวิ่งหนีสถานการณ์ เพราะว่า เธอควรที่จะอยู่ที่นั่นเพื่อที่จะเผชิญหน้าความท้าทายและความยากลำบากและเอาชนะมัน การคือเอาชนะความบ่น การ ขัดแย้ง การลำบาก ความวุ่นวายสับสนของผู้คน นั้นเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของการทำงาน เธอฟังและตัดสินใจที่จะรักษาความสงบและยืนยันอย่างมั่นคงอย่างบ่อยๆ ว่าไม่มีใครที่จะย้ายฉันออกไปได้ นี่คือพระธรรมกิจการบทที่ 20 ข้อ 24 ฉันอยู่ที่นี่ เธอย้ำข้อความนี้นะครับออกมาบ่อยๆ เป็นการเคลมหรือเป็นการประกาศชัยชนะผ่านทางถ้อยคำ ผู้ที่พระเจ้าทรงสถิตภายในก็คือพระเจ้าอยู่ในทุกคนนะครับ ก็เธอก็ประกาศยืนยันสิ่งนี้บ่อยๆ เหมือนพูดพึมพำออกมานะครับว่า ไม่มีสิ่งใดย้ายฉันออกไปได้ ฉันอยู่ที่นี่เพื่อมีชัยชนะ เพื่อให้บริการและฉันอยู่เพื่อที่จะปลดปล่อยความรักและความเข้าใจ และเพื่อจะรับประสบการณ์ชีวิตดีๆนะครับ เธอได้ค้นพบว่าเมื่อเธอเปลี่ยนทัศนคติของเธอเนี่ย เธอได้เปลี่ยนทุกๆสิ่งในโลกกายภาพออกไปนะครับ เธอได้ย้ายเข้าไปในคลินิก เธอได้เข้าไปในคลินิกที่เธอทำงานและขณะนี้เข้าไปด้วยจิตใจที่สงบ โอเคเธอได้เข้ากลับไปเหมือนที่ทำงานด้วยจิตใจที่มีความสงบ เพราะเกิดความสงบได้เพราะเธอย้ำข้อความที่พูดออกไปสม่ำเสมอจิตก็เลยมีความสงบถูกครอบครองโดยการทรงนำของพระเจ้านะครับ ในพระวจนะอิสยาห์บทที่30ข้อ15เขียนไว้ว่าในความเงียบสงบนั้น จะมีความในความเงียบสงบและความเชื่อมั่นนั้นเป็นพละกำลังของท่านเธอได้ค้นพบพลัง อำนาจของพระเจ้าหรืออำนาจของพลังที่อยู่เหนือความเข้าใจที่มี อยู่เหนือความวุ่นวายความเดือดร้อน ที่อยู่ภายในตัวเธอนะครับหมายความว่าเธอได้ค้นพบพลังแห่งชัยชนะของพระเจ้าที่มีชัยชนะเหนือความวุ่นวายสับสนและความที่เป็นพระเจ้าที่ทรงสิทธิ์อยู่ภายในตัวเธอนะครับเธอได้ค้นพบพลานุภาพหรือฤทธานุภาพภายในเธอนั้นยิ่งกว่าสถานการณ์ที่อยู่ภายนอก จากพระคัมภีร์1ยอห์นบทที่4ข้อ4บอกว่า พระองค์ผู้อยู่ในท่านเป็นใหญ่กว่าผู้นั้นที่อยู่ในโลกนะครับนี่ก็ชัดเจนนี่คือพระสัญญาของเจ้ามนุษย์ทุกคนเนี่ยจะต้องพบกับความยากลำบากการท้าทายปัญหาแล้วก็ความขัดแย้งแล้วก็ความขัดแย้งในชีวิตอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เสมอเพราะ นี่คือประสบการณ์ที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ที่เราต้องอยู่บนโลกนี้หมายความมนุษย์ทุกคนไม่มีเว้นสักคนเดียวนะครับมันจะต้องเคยผ่านประสบการณ์ของความ ยากลำบากหรือการท้าทายนะครับเพราะว่านั่นเป็นประสบการณ์ที่ทำให้มนุษย์เป็นมนุษย์ที่เติบโตในด้านจิตวิญญาณนะครับแต่ ผู้ชายหรือผู้หญิงผู้ซึ่งตระหนักว่าทุกๆปัญหานั้น มีองค์พระผู้เป็นเจ้าที่อยู่เหนือปัญหานั้นสถิตอยู่ภายในที่สามารถมีชัยชนะ เป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่และ ผู้หญิงหรือชายผู้นั้นที่ตระหนักรู้ว่าการเข้าไป joining up with infinite presence หมายถึงว่า มนุษย์คนใดก็ตามที่ไม่ว่าเป็นชายหรือหญิงเมื่อเรียนรู้ที่จะเข้าไปเชื่อมต่อกับ การทรงสถิตอยู่อันเป็นนิรันดร์ของพระเจ้าผู้ทรงสถิตภายในและนำฤทธานุภาพของพระองค์ออกมาด้วยความชื่นชมดีก็จะรับคำตอบจากคำอธิษฐานความรู้ของคุณว่าการทรงสถิตอยู่ของพระเจ้านั้นอยู่กับคุณและอยู่ภายในคุณนั้นจะทำให้ความเชื่อของคุณ มั่นคงอ่ะคือหมายถึงว่าสิ่งนี้ ความรู้เรื่องพระเจ้าอยู่ในคุณหรือว่าพระคริสต์อยู่ในคุณเนี่ยเป็นรากฐาน พื้นฐานแห่งความศรัทธาและความเชื่อและสันติสุขที่อยู่ในจิตใจของคุณนะครับ Christ in you the hope of the glory จงเป็นชาวสวนที่ดี ความคิดจิตใจของคุณเนี่ยเปรียบเสมือนสวนซึ่งคุณหว่านเมล็ด แห่งจิตใจความคิดเข้าไปนะครับไม่ว่าความคิดหรือ เขาเรียกอะไรนะ หมายถึงว่า ความคิดของคุณเนี่ยเป็นเปรียบเสมือนสวนที่ซึ่งคุณหว่านเมล็ดพืชลงไปนั่นคือเมล็ดแห่งความคิด และประทับตา ความคิดจิตใจและความเชื่อ ดังนั้นแล้วเนี่ย ความคิดของคุณเนี่ยถูกเรียกว่าสวนองุ่นอย่างที่พระคัมภีร์ไบเบิลบอกนะครับความคิดของมนุษย์เนี่ยเปรียบเสมือนไร่องุ่นหรือสวนองุ่นหรือไร่นานะครับ พระคัมภีร์ไบเบิลเนี่ยได้ เป็นลักษณะของหนังสือที่ ดีลหรือว่าอธิบายเกี่ยวกับเรื่องจิตใจและกฎของจิตวิญญาณภายใต้ กฎภายนอกและก็ ในรูปแบบของเชิงสัญลักษณ์ที่เป็น physical หรือว่าเป็นสิ่งที่อยู่บนโลกใบนี้นะครับอะไรก็ตามที่พวกเราเนี่ยประทับตาลงไปในจิตใต้สำนึก ไม่ว่าจะดีหรือร้ายนะครับมันจะก่อให้เกิดผลลัพธ์ออกมาในโลกของกายภาพโลกของวัตถุในประสบการณ์ชีวิตของพวกเรา มนุษย์นั้น มักจะอยู่ในสภาวะที่ ขี้บ่น ในเหตุการณ์หรือว่าสถานการณ์มากกว่าที่จะมองเข้าไปภายในตัวเขาและตระหนักรู้ว่าเขานั้นเป็นอย่างที่เขาคิดตลอดวันตลอดคืนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาบอกว่าสุขภาพของคุณความสุขแล้วก็ความเจริญรุ่งเรืองเนี่ยมันไม่ได้ถูก พยากรณ์ ตามเหตุการณ์หรือตามการทำของผู้อื่นที่อยู่บนเส้นทางของคุณนะครับหมายถึงว่าเขาบอกว่า your health, happiness and prosperity are not predict up on event and action of others but up on the way you think and feel อ๋อหมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ยสุขภาพของคุณความสุขของคุณความเจริญของคุณเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับหมอดูทำนาย เหนือเหตุการณ์เหล่านั้น นะครับก็คือคน เขาเรียกอะไรนะปัจจัยภายนอกเนี่ยมันไม่ได้ทำให้คุณน่ะ เจริญรุ่งเรืองมีความสุขแต่มันขึ้นอยู่กับวิธีการคิดและความรู้สึกของคุณ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยความคิดของคุณและความรู้สึกนั้นสามารถ ควบคุม destiny ก็คือว่าชะตากรรมของชีวิตของคุณได้จงจำไว้เสมอว่าคุณเนี่ยกำลังจัดการกับความคิด และคอนเซปต์ความคิดที่อยู่กับตัวคุณซึ่งมันจะเป็น สิ่งที่ พยากรณ์หรือว่าเป็นสิ่งที่กำหนดชะตาชีวิตของคุณในอนาคตเพราะฉะนั้นแล้วจงเรียนรู้ที่จะ คิดอย่างถูกต้องตามที่พระวจนะของพระเจ้ากล่าวไว้นะครับอันนี้ก็ บทนี้ก็จะยาวนะครับแต่ว่ามันดีนะ เขาบอกว่า อะไรก็ตาม อะไรคือสิ่งที่คุณเนี่ย project หมายถึงว่าอะไรที่คุณที่สิ่งที่คุณโฟกัสหรือว่าใคร่ครวญสม่ำเสมอครับเมื่อไม่นานนี้ผมได้พูดกับผู้ชายคนหนึ่งซึ่ง เป็นคนที่ชอบ ใคร่ครวญหรือว่า project แต่เรื่องความโกรธความเครียด ความคลุ้มคลั่งความเกลียดชังต่อเพื่อนร่วมงานของเขาและ เขาเหล่านั้นก็ตอบสนอง ผู้ชายคนนี้ในลักษณะ เดียวกับทัศนคติเดียวกันกับ ที่ผู้ชายนี้ส่งต่อไปยังเพื่อนร่วมงานของเขาผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาไม่รู้เลยว่าเขาเนี่ย ผิดพลาดด้วยตัวเขาเองและ ถูกบ่นผู้อื่น หมายความว่าผู้ชายคนนี้เขาไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เขาทำมันเป็นสิ่งที่ผิดในการบ่นต่อผู้อื่น ผมอธิบายต่อเขาว่า ความคิดของเขาเนี่ยมันเหมือนกับ ภาพยนตร์ ที่เป็นเหมือนกับเครื่องฉายภาพยนตร์อ่ะซึ่งมันจะฉายภาพ บน จอภาพ เพราะฉะนั้นแล้ว according he reversed his attitude and began to หมายความว่าความคิดของเขาเนี่ยมันจะก่อให้เกิดเหมือนกับเครื่องฉายภาพยนตร์ให้เกิดในประสบการณ์ชีวิตของเขาเนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วเขาก็จะต้อง กลับความคิดและทัศนคติของเขาและเริ่มต้นที่จะ ปลดปล่อยความปรารถนาดีอย่างเงียบๆออกไปด้วยความรักความกลมกลืนสันติสุขต่อเพื่อนร่วมงานของเขาและ เพื่อน co-worker ก็คือเพื่อนที่ทำงานและเขาจะค้นพบการตอบสนองที่แตกต่าง นั่นคือเขาจะรับรู้ นั่นเขารับรู้แล้วว่าสาเหตุที่เขาเจอ สิ่งไม่ดีหรือว่าความเกลียดชังหรืออะไรเงี้ยมันเกิดขึ้นภายในชีวิตของเขานะครับพระคัมภีร์ไบเบิลเนี่ยได้ให้คำตอบ ในทางที่สวยงามนี้จากถ้อยคำหรือว่าจาก คำพูดของพระเยซูคริสต์นะครับพระเยซูทรงตรัสว่าจงอย่าพิพากษาใครเพื่อท่านจะไม่ถูกพิพากษาหรือว่าวิจารณ์ใครเพราะว่าถ้าท่านพิพากษาผู้ใดแบบใดท่านก็จะรับการวิพากษ์หรือวิพากษาเช่นนั้นมัทธิวบทที่7ข้อที่1ถึง5แล้วก็ในลูกาบทที่6ข้อที่38บอกว่าในทำนองเดียวกันเนี่ยถ้าคุณทำอะไรกับใครคุณก็จะทำสิ่งคุณก็รับผลลัพธ์นั้นกลับคืนมาไม่ว่าคุณจะทำอะไรกับใครก็ตามคุณจะรับการตอบแทนกลับ คืนมาเท่าระดับเท่าเทียมกันสิ่งนี้มันได้ถูกพูดและอย่างถูกต้องว่า beauty is the eye of the beholder ออกหมายความว่าสิ่งนี้เนี่ยมันคล้ายๆมีสุภาษิตอันนึงที่บอกว่าความงามเนี่ยขึ้นอยู่กับสายตาของผู้มองถ้าหัวใจหรือว่าถ้าสายตาของคุณเนี่ยเป็นสายตาที่เต็มไปด้วยความรักเนี่ยคุณก็จะมองเห็นแต่สิ่งที่น่าหมายความว่าถ้าสายตาของคุณเนี่ยมองทุกสิ่งเป็นสิ่งที่น่ารักคุณก็จะมองเห็นแต่สิ่งที่น่ารักเท่านั้นตามพระคัมภีร์ไบเบิลติตัสที่บอกว่าติตัสบทที่1ข้อที่5ที่บอกว่า สำหรับผู้ที่บริสุทธิ์เนี่ยทุกสิ่งก็บริสุทธิ์ โอเคจงจำไว้เสมอจงจำไว้ว่าคุณนั้นมีสิทธิอำนาจ มีอำนาจปกครองและมีการควบคุมอยู่เหนือการปกครองแห่งจิตใจและความคิดของคุณ You are the husbandman คุณนั้นเป็นเกษตรกรแห่งไร่องุ่นที่อยู่ในจิตและความคิดของคุณจงเรียนรู้ที่จะปกครองความคิดของคุณและจงระลึกบ่อยๆว่าทรัพย์สมบัติ ที่เป็นทรัพย์สมบัติอันไม่จำกัด ของคุณนั้นอยู่ภายในคุณนั่นคือพระเจ้าทรงอยู่ในคุณ จงเรียนรู้ที่จะวาง vast potential ก็คือว่า potential คือศักยภาพที่มากมาย ต่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้ทรงสถิตภายในคุณ และจงก้าวไปข้างหน้าในหนทางที่ใหญ่ของสุขภาพความสุขและความสงบสุขของจิตใจและสันติสุขนะครับ ก็อันนี้ก็จะจบนะครับ สำหรับ เรื่องในโลกนี้ท่านจะเจอความทุกข์ยากแต่อย่าท้อแท้เพราะพระเยซูคริสต์ชนะโลกแล้วนะครับ ก็จบแล้วคิดว่าเพื่อนๆที่ฟังจะได้รับประโยชน์อย่างมากมายครับขอพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเยซูคริสต์ ทรงอวยพรทุกคนนะครับ ขอบคุณครับที่ฟังจนจบ ขอให้ได้รับพระพรทุกคนครับ สวัสดีครับ